สวัสดียามแลงพี่น้องขาสวัสดียาดา สวัสดีน้องอาย
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีเมนูอะไรซุดใส่ซอสไหมหรือตักให้ลูกก่อน
ใส่ในถ้วยใครถ้วยมัน
นี่ อ่าเขาราดถ้วยใครถ้วยมันอสุกี้กระทะโตสวัสดีค่ะกันลูก
ค่ะอะไร
สวัสดีค่ะ
กล่องสี่เหลี่ยมมืออยู่ไหน
อยู่ในตู้เย็นปะลองไปดูดิ อ่ามันจะมีซอส
มันมีอยู่เปล่า
ไม่รู้ ไปดูเองนะคะ มาพี่น้องค่ะ อืม ลูกสาวบอกว่าใส่ถ้วยใครถ้วยมันพะนะยายดากินอะไรเนี่ยยายดากินสุกี้ด้วยเหรอยายดาเอาอะไร ยายดาเอาอะไร
อืม
เอากุ้งค่ะ อ่ะยกขึ้นมายกถ้วยมาดิ ยกถ้วยมาดิ
Mama ik voor jou eten.
อ่าฮะโหน ยูยังไม่ต้องมาตักเลย
Nee.
ยูกินข้าวไป
Ja, bij jou.
<laughs> บอกตักให้ไหมนี่ผมไม่ต้องมาตักเลยยูอ่ะ
Nee.
มาม่ารู้สึกจะเอาถ้วยเล็กว่ะเนี่ย อืม มันเล็กไปป่ะเนี่ย ตักทีละน้อยก็ได้เนาะ มา
Nee.
ซดน้ำเยอะๆมีแรง นะ อืม วันนี้ฝรั่งจะมาทันเราไหมหรือจะหมดก่อนฝรั่งมานะคะพี่น้องคะ ลูกสาวบอกปกติอย่างเงี้ย ถ้าเราราดเข้าไปสีสันก็จะสวยเนาะ แต่ลูกสาวบอกว่าราดใครราดมันไม่ให้ราดเข้าไปใน ใน กระทะนะคะ วันนี้ยกมาทั้งกระทะเลย อุ้ยสุดแม่ขอช้อนเล็กตักพริกผงหน่อยแม่ว่าพริกอ่าน้ำจิ้มสุกี้มันไม่เผ็ดแม่เติมพริกผง
ใช่แล้ว รีโมทน้ำกูอยู่ไหน
เอาจะรู้แม่แม่ไม่ดื่มน้ำพวกนั้นซะหน่อย หมายความป้าป้าดื่มหมดก็ต้องไปเอาหลังบ้านลูก ป้านั่นแหละพวกเธอดื่มน้ำเลมอนนาดมาม่าไม่ดื่มนี่ มาดื่มแต่น้ำเปล่านะ
Mama, we doen maar overal.
อย่า โซดูสีสัน ฮะ อ่ะไม่มีก็หมดแล้วมั้งไม่รู้สิ ในตู้ล่ะ งวดที่แล้วแม่ซื้อมาสองกระปุกเออก็กินกันกี่ครั้งแล้วว่าเดี๋ยวแม่ซื้อมาใหม่ อยู่ไปอยู่ก็ซื้อมาไว้มั่งดิ
พริกพริกอ๋อ
นี่
เอาให้หมูหยิบอะไร
หยิบช้อน ช้อนตักพริก นี่ใส่ถ้วยอืมวันนี้กินอย่างน้อยๆถ้วยเล็กๆ <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยเติมนะคะเนาะเด็กๆเลิกเรียน สะดวกสบายอยู่ที่นี่ก็เล่นอย่างนี้เลยนะคะสุกี้เนาะ พันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยวฝรั่งมาไม่ทันจะบอกว่าเธอต้องทำให้ฉันอีกรอบ <laughs> อืม น้องไอ้กินซุปไหม
Nee.
น้องไอ้กินข้าวกับอะไรลูก
Nee.
อืมไม่รู้กินข้าวกับไก่ วันนี้มีกุ้งนะคะใส่หมูใส่กุ้งใส่ปูอัด
น้ำแดง
อืม
น้ำชมพู
ใส่พริกเพิ่ม ใส่กระเทียมเจียวเพิ่มบอกให้ลูกสาวเอา ช้อนมาให้ไม่เอามา ยายยืมก่อน
อ้าวลืม
อืม ยายยืมก่อน ไปไปเอาไป
น้ำนะ
ไปเอาให้ลูกเออนี่ไง
อืม
เอาช้อนนั้นให้ลูกเพราะมันจะเปื้อน ใส่พริกผงเพิ่มนะคะน้ำจิ้มเราไม่เผ็ดเนาะอืม
ชอบมันมา แมวจอ
เอากระดาษให้ลูกยังไงเปลือกกุ้ง เวลาเวลายาดาเวลาวิดีโอร่วมแม่ทีไรหาความสวยไม่มีไม่มีรอยยิ้ม หืม กินแบบแห้งๆอ่ะสุด ต้องกินสุกี้แห้ง เห็นเขาทำสุกี้แห้งเดี๋ยวว่าจะทำสุกี้แห้งกิน อืมป้าป้าชอบไม่ชอบแห้งๆป้าจะชอบน้ำไหนต้นหอม
ผักอะไรเหรอ
อืม เห็นไหมน่ะผักคะน้า ผักหลังบ้านเรานะ สุดชอบกินแล้วหน้ามาตัดเอา
อืม
อืม
ตรงนี้พักก่อนกับเส้น มีเส้นมาหลายอาทิตย์มากเลย
อืม ยำมีผักก็ไม่กิน เดี๋ยวเวลาหิวขึ้นมา เวลาผักหมด ไปซื้ออย่างนั้น
ตามหา
อืม มันก็สดๆใหม่ๆเลย ผักสดๆใหม่ๆเลยอ่อนๆเลยหลังบ้านเราเลยนะ คะน้าแต่คะน้าเขาไม่ใส่สุกี้นะคะวันนี้ยายจะเอาคะน้ามาใส่สุกี้ <laughs> มีอะไรก็ใส่นั้นเนาะ อืม ส่วนน้ำแห้งๆมีแหนมีแหงนะวันนี้หนาวอยู่นะฝนตกแม่นอนวันนะวันเนี้ย อืม ลูกชายอร่อยหมดชามแล้วพี่น้องค่ะ หิวหิวหลังเลิกเรียน น้องไอ้ไปเอาน้ำแอปเปิลมากินนะลูก น้ำแอปเปิลอยู่ในตู้เอาเก้าอี้ยกขึ้นไปตักเอาโอเคมาลืมหยิบให้ก่อน ยายดาอร่อยไหมคะ คะน้าอร่อยไหมหวานไหมอืมยายดากินคะน้าด้วยเก่งมากลูก อืมกินเยอะๆกุ้งเยอะอืม กุ้งเยอะเลยดาชอบกินกุ้งนะคะ อืมฝรั่งนี่กินรีบไม่ใช่อะไร กินเร็วจังเลยอ่ะ อืม โอเค ฝรั่งอิ่มแล้วพี่น้องคะ แล้วเราสองคนกับน้องยาดา
หมดแล้ว ไม่ต้องใส่แครอทแล้วแม่
หมดแล้ว
แม่ลืมใส่แครอทปะ
ฮะ อ้าว แม่ทำสุกี้แม่ไม่เคยใส่แครอทนะหรอ
มันหวานอะ
ใช่ไหม เออตอนต้มน้ำจืดนะนะต้มเอน้ำซุปอะนะ
อืม
วันนี้ไม่ต้องเลย
Ja, daar appelsap.
เอาไปสับไหม
Appelsap.
แม่เรามีน้ำส้มแล้ว
จ้องจะแย่งเหรอมา
อืม อย่างวันไหนอยากกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ เลิกเรียนมาตอนเย็นอ่ะก็เข้ามาทำแล้วก็ทำให้ปู่ด้วย ก็จะสั่งกินฟิต แทนลูก อย่างเราอยู่บ้าน อาปู่ก็ได้กินด้วย
มาม่า เดี๋ยวหักไม่ได้อ่ะ
<laughs> เคี้ยวผักไม่ได้ผักไม่ขาดเหรอ
ไม่มีแค่
อืม คนไม่มีฟัน เนี่ยฟันหลอก อืมสดร้อนไม่แห้งเนาะ พรุ่งนี้ทำงานปะ
อืม
เข้ารอบไหน
เย็น
อืมน้ำซุปมีแห้ง สดน้ำซุปเยอะๆลูก อืมอืม อืมอืม ดูแถม
มาม่าชอบ
มันต้องมีกระทะไฟฟ้าเนาะมาเสียบแล้วก็มาใส่เดือดๆตรงเนี้ยอืม
แล้ว
เนาะกระทะไฟฟ้าเราก็มีนะ
ไม่แบบมา แบบมา
อืม ยายทำซุกี้อร่อยไหม ยายดาชอบกินกุ้ง แม่อย่าแย่งกุ้งยายดานะ
Mama, wie- wat vind je de lekkerste van allemaal?
กินไปแค่ตัวเดียว กูไม่เอาผักชีออก
อืม ลาบผักชี
Mama, wat vind je, wat vind je de lekkerste van de soep?
อืม อืม
Wat vind je de lekkerste van de soep?
อร่อยมาร์คซ้ำอ่ะอืมอร่อยไปด้วยกันเนี่ย
Alles. Dus meestal de soep.
เนี่ย กล้องกระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้ไปไหน
Maar alles ook.
อืม เนี่ยใส่พริกเพิ่มนิดนึงโอ้มีแหง ใส่พริกผงตามไปนิดนึงนะคะ โอ้โหลูกสาวหยิบหมู <laughs> มันลดหุ่นนุ่มตักเอาเต็มหมู
กุ้งไม่ให้
กุ้งก็เยอะกินได้
กุ้งไม่ให้กุ้ง
อืมแม่ใส่กุ้งเยอะด้วย นี่ ลดหุ่นผักไม่กินหยิบแต่ตอนหมูพี่น้องหันไปดูชามนู้นนะ
อะไร ไม่ม
อืม
ี
ผักไม่ยอมคีบเลยอ่ะ
เนี่ยไม่มี
<laughs> อืม
กินผักหมดแล้ว
เก่งมากลูก ยายใส่ตั้งเยอะนะเวลามันยุบแล้วก็เหลือนิดเดียว อืม ผักอ่ะสดๆใหม่ๆ จะต้องรีบผัดไอ้คะน้าน้ำมันหอยกิน เพราะว่าคะน้ากำลังเยอะเลย รุ่นหลังโอ้โหแต่รุ่นนี้ออกมาสวยมากสวยงามมากดีนะวันนี้แม่ออกไปเนาะ หอย เวลาสงสัยฝนตกแล้วขี้ดินมันกระเด็นทับ ไอ้เปลือก เปลือกไข่ที่แม่ไปหว่านพร้อมพร้อมหว่านน่ะ เริ่มเข้ามากินได้อีกอ่ะเออเริ่มเข้าเลย
เออลืมเอามาให้
เนี่ยวันนี้แม่เอาไปหว่านใหม่ละ เพราะว่ารอบนี้ผักชีคะน้าขึ้นงามมากเลยโอ้โหขึ้นแบบแผ่นดินแยกเลย กลัวถ้าเกิดมันเริ่มนะถ้าพรุ่งนี้อีกวันเผลอนะถ้าไม่ได้ไปดูนะ ว้ายมันกินไปยังเครื่องตัดหญ้าเลยนะ ไอ้หอยสลักอ่ะ อันนี้นี่เพิ่งเอาไปหว่านมา เปลือกไข่เวลากินอย่าทิ้งเอาไว้มาทุบใส่ป่าผัก สูตรเด็ด อืม พรุ่งนี้ก็บ่ายเหรอ ตอนเช้าเดี๋ยวให้ป้าส่งน้องตรงนี้ นี่เขาจะไปจักรยานกัน
แม่เดิน
ถ้า
รู้
ถ้าฝนไม่ตก
เริ่มบ่ายสี่โมง
อ๋อ หมอแล้วก็ เดินกลับมาบ้านเหรออยู่กรมทริกนารัสไม่ยาดา
โอเค
เมื่อเช้าลืมบอก อืม
อยู่บ้านเหรอแม่
ทำงานหยุดวันนี้วันเดียว
บอกปู่
อือฮึ เดี๋ยวเช้าถ้าฝนตกก็จะให้ปาเอาน้องไปส่งที่บ้าน
ตอนเที่ยงแล้วสองตัวก็มาส่งนะ
อ่ะพรุ่งนี้วันพุธอ่ะ
อืม
อ้าวมามาลืมพรุ่งนี้วันพุธอยู่เอามาส่ง เออ มามาลืมมาลืมอ่ะหมอแล้วก็ทำเราเป็นดักวุ้นสตาร์สุดอ่ามักซิม
Hm?
อ่าอยู่เอายาดาไปบ้านสุดโอเค
Waarom?
น้องอยากให้สุดมาส่ง หาข้าวให้น้องกินด้วย อ่ะมามาลืมไปวันพุธ
Oké.
อืมสุดยังอยู่บ้านครึ่งวัน ยายคานาสุตัสอันนั้นกินข้าวก่อน ย้ายแล้วค่อยมาอยู่นี่ ก็มาส่งตอนถ้าเขายังไม่กลับเล่นอยู่นั่นก็มาส่งตอนที่อยู่จะไปก็ได้ อือฮึ ถุงเท้านั้นต้องใส่ตลอดเหรอโอป้า
อย่า แต่ทุกวัน
อืมทุกวันนะตื่นมาทุกเช้า
ทาครีมบ้างไหมเนี่ยไม่คุยปะ
ไม่เป็นนะแม่ไม่เคยทาครีมให้
ไม่แกทาเอง
อืมไม่เป็นนะ
ซื้อมาทั้งสองกด
อ้าวไม่ทาไม่ทา
อืม ดูเอาวิตามิน
เอาพูดผิดพูดผิดแกน่าจะทาแต่ว่าแม่ไม่เคยได้ทาไม่ใส่อย่างเดียวเพราะไม่เป็น
ลืมเอาวิตามินยาดามาอืม
ผิวผิวก็ดีอยู่ แล้วไอ้ที่ว่าอะไรนะขาพองๆก็ยุบแล้วนะ ไม่ไม่เป็นก้อนๆแล้วนะ
ต้องจับให้หมอบอกว่าเออไม่ต้องใส่ว่า
อืมไม่พอ เดี๋ยวน้องอีกวันหน้าซีดๆแบบนั้นเอาไหมลูก เอากุ้งไหม เอาไม่เอา เอาไหมเนี่ย ทำไมไม่พูดอะลูก จะได้เวลาเป็นคนใบ้ เหลือนี่ก็ฝรั่งนะเดี๋ยวก็มาแล้วน่ะ เรากินก่อนนิดนึง เดี๋ยวค่อยอุ่นไมโครเวฟเอา เหลืออยู่ อ่า ชามใหญ่ๆนะ อืม มันจะลดหุ่นล่ำซุกี้ไปสักหม้อใหญ่แล้ว อืม ยายดามีการบ้านไหมวันนี้ น้องไอซ์ มีการบ้านไหม
มี
โอ้ sorry โอ้ย ไอสักขี้มูกเป็นฝรั่งเลย
ไม่ได้ก็มีการบ้านแล้ว
อืมแซ่บมีแหงมีการบ้านทำการบ้านนะลูก ฝนตกจะย่อยจ๋าเหมือนจะไม่ค่อยดีเหมือนกันวันนี้นอนวันเลยนะคะ เหนื่อยเหนื่อย ง่วยตรงนี้หลับ หลับไปครึ่งชั่วโมง อิ่มเหมือนกัน อิ่มเหมือนกันนะคะ ที่เหลือนี่ก็ของฝรั่งพอดีนะ จัมโบ้ โอเคนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันว่าฝรั่งจะกินรอบเย็นเนาะ ยาดาอร่อยมากเลยสด โอเคค่ะ บ๊ายบายยาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไอซ์สวัสดีครับ น้องไอซ์บ๊ายบาย
Ja.
ดูท่านอนนะคะทางนู้น